ผมถูกปลูกฝังตั้งแต่อยู่เด็กๆว่าพ่อแม่ชาติศาสน์กษัตริย์คือสิ่งที่อยู่เหนือหัวเราควรรักและเทิดทูนและเคารพให้ความเคารพ จะให้เล่าจริงๆก็คงทั้งชีวิตเลยครับเพราะว่าพระองค์ท่านทรงงานหนักมากผมเห็นพระองค์ท่านเสด็จไปที่ไกลๆที่ประชาชนอย่างพวกเรา ไม่มีโอกาสหรือไม่มีวันจะไปได้ นำความเจริญเทคโนโลยีต่างๆให้กับประเทศชาติทั้งๆที่ถ้าเกิดเป็นเราเองเราก็คงคิดไม่ออกว่าเราจะทำยังไง และอีกหลายๆอย่างรวมถึงการใช้ชีวิตการใช้เงินการอยู่ร่วมกันในสังคมรวมถึงเรื่องสิ่งเล็กๆน้อยๆที่สำคัญที่พระองค์ทรงเล็งเห็นและตักเตือนลูกๆของท่านตลอดมา70 ปีผมคิดว่า คงไม่มีประเทศไหนในโลกนี้ครับที่มี พระมหากษัตริย์แบบพระองค์ท่านที่ทรงงานตลอด70 ปีไม่หยุดพักเลยเพื่อลูกของท่านในประเทศซึ่งจริงๆไม่ใช่ เชื้อสายพระองค์ด้วยซ้ำแต่พระองค์คิดว่าพระองค์ทำไปเพื่อให้ทุกๆคนมีความสุขอยู่ดีกินดี ซึ่ง